พี่น้อง มาเบิ่งสาวจุ่มลำนาครั้งแรกนี่ สิรอดอยู่บ่ ข้าวบ่ตายเบิดบ่เด้
สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวจุ่มมาลำนาซ่อยบ่าวชาย
ลำเป็นอยู่บ่
ครั้งแรกในชีวิต บ่เคยลำนาพี่น้อง
โอ้ สิรอดอยู่บ่เด้ ข้อยย้าน
ครั้งแรกของชีวิต เข้านานี่สิตายบ่ตายบ่จัก
ข้อยย้านหน้านาสาวจุ่มลำบ่ทนสาม
มาด้วยใจพี่น้อง ห่างไกลบ่พร้อมก็มา
สิรอดหรือบ่รอด มาลุ้นจักหน่อย คาดแล้วพี่น้อง
เบิ่งหน้านาสาวจุ่มเนาะ รับรองว่างามของสาวจุ่มแน่นอน
ว้าย
ตอนนี้ถ่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย มาลุ้นนำกันพี่น้อง ข้อยย้านเจ้าของนาบ่ทนสามเด้อนี่เด้อ ท่งนากว้างอีหลีพี่น้อง โอ้ เลี้ยวสุดลูกหูลูกตาเลย เลยได้นี่ ลอนไซ ลอนไซพี่น้อง บ้านกอก บ้านกอกนี่ อยู่บ้านก็สิมีแต่เฮ็ดนากับหาปลานี่แหละ นอกจากหั้นก็บ่มีพี่น้อง นาเขาเจ้าลำแล้วเด้นี่ นี่นาโตบ่าวชายมาลำนี่ สุดพุ่มหั้นกะเบิดแล้วพี่น้อง ต่อไปก็แม่นนาคนอื่นนี่ สุดลอนทางหน้าเป็นพุ่มอยู่ ลุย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  แล้วแล้ว
มันมีปลาขี้ขลาดเนาะ โอ้ย ผู้ชายเป็นผู้ปลาอยู่ฮ่มพุ้นเด้อ โอ้ย ปลาอยู่ฮ่มพุ้น
โอ้ย ย้านบ่ทนสามดอกพี่น้องเอ้ย
หาก็ดีจื่อหน้าเจ้าของเด้อ เพิ่นสิได้มาสามเด้อ เพิ่นสิว่าลำบ่จื่อหน้าเจ้าของได๋
วางโต๊ะแก่นี่นะ
เออ จื่อวางเจ้าของไว้ได้บาดนี้ ถ่ายคลิปไว้ให้แน่
สิลำวางโต๊ะแก่
โอ้ย โอ้ย ไปพุ่นนะ
เอาหน้าใหญ่ๆ มาลางนี่ โอ้ เฮาฮอดก็แก่พอ <laughs>
เอาวางให้วางครบแล้วไปหาแดดพี่น้อง
ไปหาตัวซอยก่อน
โอ้จะไปหาตัวช่วยก่อน ทำยังไงเนอะ เออ ปูว่ากับปูน้ำสาวจูเห็นไหม เอากับปูเอากับปูน้ำสาวจูเห็นไหม เอาปูว่ากับ
โอ้ หมูแดงไฟกบขา
น้ำมาหาใหญ่สินะ ข้างหน้าที่นาอยู่ข้างหน้าสินะ โอ้ย บักหวาน
ไปอยากขี้ต้มไป
หา มันอยาก
แต่ขี้ต้มมันว่าหาอยู่
ไคแน่แต่บ่แดดมื้อนี้ ไฮ่เดียวก็แล้วพี่น้อง แล้วแต่ไฮ่ดำ มันแม่นอีสางแนวนี่พี่น้อง โอ้ เขาหลิ้นขายของบ่เลยดำนานี่
ผ่านอยู่บ่ทุกคน ครั้งแรกของชีวิต นี่
มีแต่จงกะไปสามหลายๆ โลด
สาวจูมพี่น้อง ไปซอยเด้อกำเด้อ โอ้ย งามแล้วนะ เขาเป็นห่วงดีขนาดประดำนี่
งามอีหลี บ่ได้ดำหลายปี
โอ้ย อีกแล้ว เห็นแต่หัวมัน เฮ้ย มาพี่
จบเนาะ นับข้าวเดียว ยาวไป ยาวไป <laughs> โอ้ พี่น้อง ไคแน่อยู่คนหลาย เอาผู้ละหนากะเต็มไฮ่เลย พามาเบิ่งหน้านาสาวจูมพี่น้อง แม่นอีสางนี่พี่น้อง เบิ่งนำกันแน่ เขาหลิ้นอีหยังเนี่ยนี่
เก่ง
เอา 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 มันสม่ำเสมอกันได้ <laughs> นี่พี่น้องของบ่าวสาย โดย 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 สิได้มุงพักเที่ยงแล้วนี่ เฮ็ดมันเพียงกันแน่ติพี่น้อง สาวจูมเฮ็ด รอดอยู่บ่เด้
เอาว่า
สิลำคือกันนะ คืนนี้ไว้ มาลักบักขามพี่น้อง มาลักบักขามเมือกินส้ม เลิกแต่ดำนา โอ้ หมอคำ เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ เด้
อ ตีตกตีคำ
<laughs> โอ้ แล้วเลยเนาะของเจ้า แบกเข้าเมือเด้
ขาด
ขาดบ่
เออ เอามาเสื่อมใหม่
โอ้ ที่ว่าลำนาแล้วเบิดแล้ว <laughs> คิดว่าลำนาแล้วแท้ๆ ขาดพี้ โอ้ สิเฮ็ดตีตกลงมาได้เว้ย <laughs> บ่ได้เรื่องเลย เจอฮังแตนนี่เนาะพี่น้องเนาะ ลงบ่ทันดอก <laughs> ย่านหมอหน้าไข่เบิดเลย เอาขามเมือกินส้มพี่น้อง พักเที่ยง พักเที่ยง มื้อแลงลุยงานต่อ
มันบ่แซ่บดอก
ตำใส่กะปู
เอ้ย ฝีมือเด้
เอาแม่ เอาแม่
ยืมเตาเขาเดี๋ยวมันดังไฟ
แจ่วบักขาม แจ่วบักขามนี่ ขึ้นมาเรียบร้อย
มาดังไฟ
ไปดูเอาเมื่ออยู่
เด้
หอยแครงมาบักหลาย
มีบ่แบบหม้อ หม้ออยู่พุ้นก็มี
หอยแครงนั่นเต็มที่ 2 โล 2 โลได้
พี่น้องเอ้ย ออกมานาก็มาพ้อหอยแครงอยู่ฮ่อง เก็บเอาอย่างใหญ่ว่าซั่น พ้อหอยแครงอยู่ท่ออยู่ฮ่อง โอ้ย มีเสย บ่น่าเชื่อว่าหอยแครงอยู่ท่งนาก็มี
เขาบ่ได้เอาออกมา
สาวจูมจ้ำแจ่วกินกับบักขาม โอ้ <laughs> คือมาผงอยู่แท้ คือบ่ใส่กระเทียมแหน่ บ่มีกระเทียม ตำบักหุ่งสิแซ่บอยู่บ่
ยังงิ้มเดียวใส่ถาด ป้าไปใส่ตำบักหุ่ง
บ่ไปล้างบักหุ่ง
บ่ บ่ได้ กูบ่เมือนะ กูบ่เมือ
หอย จะถามหาหอย
บ่ได้บอกข้อย
มาพี่ ไปยังยืนซั่นกัน มาพี่ โอ้ย บ่ย่าน มันยังบ่ย่านเนาะ เข้ามาอยู่ฮ่มพี้ ขึ้นมานั่งอยู่เถียงพี้ มาบีบหัวพี้มา
หมอโลย่านบ่
ว่าก็ข่อยบ่ มาจาดเตะปากมาจาด
ฮะ เออ ปลาทูหามาอยู่ ตั้ง 5,000 เออ
เฮ็ดคือสิบ่เข้าเมือบ้านนี่
ง่าย ง่ายกว่าท้ามาเลยเนาะ
ขึ้นมาพี้
มันกินได้อยู่บ่แจ่วนี่
โอ้ย
แจ่วขามน้อยพี่น้อง
กินได้
มา มา มา
เยอะไหมแม่
เอาคำใหญ่ๆ นี่ติ
คำใหญ่นี่เข็ดแข้ว
รู้เอาโลดนา เพื่อพี่เพื่อน้อง
มากินแจ่ว
เพื่อพี่เพื่อน้อง เข็ดแข้วก็บ่ให้เข็ด
นะ
เพื่อพี่เพื่อน้อง เข็ดแข้วก็อดเอา อ๋อ ฝักโค้งๆ โลด
นี่นะคำ
ไปดอก
มา มา
เอาน้ำหวานให้หลานกินสิ ที่ต้นสะเนาะ เฮ็ดหน้าดำขี้ลีอยู่
มันแฮงจ่มอยากกินข้าวอยู่ฮะ เออ
บ่มากินของหวานโลด
มันเห็นคนหลายมันอยาก
เบิ่งพี่น้อง ฝักใหญ่ๆ
มันเอาไปกินนำแม่มันติ
ใส่แม่มันอยู่ไส
นี่ แล้วต้องฮ้องใส่ข่อยนี่
หวาน
แล้วก็พ่อใหญ่มันจ่าเตะเลย
จ่าเตะพ่อใหญ่เลย
หมอนี่สิได้มันตะผายฮ้องเลย
มันจะ โอ้ มันจะ มันเด่น มันบ่ปาก
เบิ่งสาวจูม คำใหญ่ๆ เบิ่ง
เจ็บแข้ว
นะ
ไม่ไหว ไม่ไหว อ่ะ
น่าจะไปเลิกกับบ่
โอ้ พี่น้อง โอ้ เอาเหี่ยบ่ได้ เบิ่ง
เอานี่หามา เอาให้หลาน
ฮัลโหล เมือแม่มึง กินกับแม่มึงเนี่ย
สมครับ สมครับ
คอยเด้อ มันคน
โอ้ย บักเบะมึงเอ้ย เอาเมือแม่มึง เอา เอา
อันนี้คักเนาะ
มีแต่ว่าเอิ้นนั่นแน่นี่ เอิ้นนั่นแน่นี่
ตำบักขามพี่น้อง
สຽงกะปูโคก
กินแจ่วแล้วยังบ่แล้ว มาตำต่อ ตำใส่กะปูน้อย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เอ้า กะปูหนีบมือล่าสุด เออ สู้กับกะปู กะปูสู้กลับ เฮ็ดติเจ้า โอ้ ตำบักขาม
โอ้ย โอ้ มีบ่เอ้ย
ฮะ ได้บ่ กะปูหนีบมือ วิวงามอีหลีพี่น้องพู้น เห็นสายภู จักซื่อภูจั่งใด เขาอีเกิ่งบ่ บักดอนมันว่ามีองค์บาก <laughs> อยู่เขาอีเกิ่งเด้อ
ชิมก่อน ยังส้มอยู่กำเอ้ย
อ้าว ใส่น้ำปลาร้าสูตรนอน
ຈັກປີໄດ້ຊັ້ນ
<laughs> ນ້ຳປາແດກ 3000 ປີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫົວຄຳເດີ້ ໂຄຊົງຜົມແຮງເລີຍ
ໄຂອອກນີ້ຢູ່ປາຍນາກໍໄດ້ກິນ ຄວາມວ່າຫອມ.
ໂອ້ ໃສ່ກະປູຫີນ.
ພໍແລ້ວ ໃສ່ຊ້ຳສາມສີ່ໂຕກໍພໍແລ້ວ.
ກະປູນຽມນີ້.
ປູນຽມຊິເອົາມາໃສ່ຫຍັງ? ກະປູນ້ຳນົມ.
ປູນຽມມາໃສ່
ປູນ້ຳນົມ.
ທອດກິນສັກຄັກເລີຍ ເຂົາວ່າ.
ກິນນະ.
ໃສ່ກະປູ
ໃສ່ບໍ່ໄດ້ດອກ.
ຕຳບັກຂາມໃສ່ກະປູນ້ອຍ.
ໄປຫາຜັກຂະແຍງກັນ.
ມີແຕ່ກະແຍງ.
ລືມເກັບຜັກຂະແຍງມາແຕ່ປາຍນາໄວ້.
ບໍ່ມີຜັກຂະແຍງ.
ນຳຄັນນາບໍ່ມີບໍ່? ເຂົາເມືອດົກກ້າຕິ.
ເຂົາບໍ່ຮູ້.
ໄວ້ນີ້
ມຶງວ່າ
ເດ້ ເອົາໃສ່ນ້ຳຫວານໄດ້ເນາະ.
ຍັງຂອງໃສ່ກໍບໍ່ມີ.
ມີຖ້ວຍຂາວນີ້ເດ້.
ຊິໄດ້ຈັດຄາໂຄກຄືວ່າໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ.
ໃສ່ຄຳ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາຖ້ວຍມາ.
ຖິ້ມໂລດ ຖ້ວຍກໍໃສ່ຢານັ້ນ.
ເດ້ ຖ້ວຍລອຍຢູ່ຫັ້ນເດ້ ໄປເອົາມາໃສ່ອະ.
ໃສ່ຢາ. ເອົາຖ້ວຍຕົວນີ້ນ້ຳຫວານມາຂຽນໃສ່ຖ້ວຍດຽວກັນ.
ເອີ ນ້ຳຫວານໃສ່ຖ້ວຍດຽວກັນ.
ເອົາຫວານຢູ່ຫຼັງຂຽນໃສ່ຖ້ວຍດຽວກັນ.
ບັກໂຫຼນີ້ເນາະ.
ຊິແຊບ.
ຫວານ.
ເບິດ. ຕ່າງໆເດ້.
ເອົາໃຫ້ໝໍເມືອ ໝໍອາລົມເສຍເວີຍ.
ເຮົາຊິເຂົ້າເມືອຖ່າຍເຄື່ອງໃໝ່ເດ້ ເຄື່ອງມັນປຽກເບິດ.
ອະລ່ອຍ.
ບ່ວງຄົບກັນຢູ່ບໍ່? ໂອ້
ຄົບກັນ ກິນນຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ກິນກັບຂີ້ຕົມພີ່ນ້ອງ ແຊບສຸດ. ໂດຍ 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 ເຕັມບ່ວງອະຕິ. ບ່າວເຫີນ ບ່າວເຫີນເດ້.
ບ່າວເຫີນອີກເຊັ່ນ
ແຊບເນາະ. ບໍ່ ເສຍດາຍຜັກຂະແຍງບໍ່ມີ.
ຄືເກົ່າເດ້ ເອົາແຈ່ວໃນນີ້ມາຕຳໃສ່.
ແຊບ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເອົາ ຄຳໃຫຍ່ໆ ຕິຄຳ.
ອື້ຫື
ແຊບບໍ່?
ສຳລັບບ່າວຊາຍບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ ຍັດ
ເນາະ ຄຳເນາະ ວ່າແທ້ໄດ້ກິນເດ້.
ອໍ
ບໍ່ ມັນຫຍ້ຳຖືກກະປູ ມັນກໍເລີຍບໍ່ສົ້ມ.
ມັນຕັດ ມັນຕັດ.
ເຜັດ.
ແຊບຄືເກົ່າແຫຼະ.
ເອົາ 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 ກິນ ກິນ ຊ້ຳໄດ້ກິນເຂົ້າ ເອົາ ກິນສົ້ມໄປກ່ອນ ຊ້ຳໄດ້ກິນເຂົ້າ.
ເອົາຢ່າມາກັນທຸບລົງນ້ຳນະ.
ມືຂອງໜາວເຂົາ
ອັນນີ້ຮ້ອນແຫຼະ.
ມັນແປ້ນຫຼາຍ.
ນີ້ຊິຊ້ຳມີເງິນນະ.
ຈ້ຳຫົວດ້ວຍອີກບໍ່? ອີແມ່ລະຈ່ອຍແລ້ວດຽວນີ້ ຂ້ອຍຊິແຊກແລ້ວເດ້.
ລາວໝົດລິດແລ້ວ ລາວບໍ່ມີອັນນັ້ນ ລາວເຖົ້າແລ້ວ ລາວຈ່ອຍ.
ລາວຈ່ອຍແລ້ວ ລາວຫົວ.
ເອົາ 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 ເອົາ.
ຄຳ ໂຊ ໂຊ ໂຊເດ້ຄຳ ນີ້
ຄຳໃຫຍ່ໆ ປິ່ນໜ້າມາພີ້. ໂອ້ ມືດເວີຍ.
ໂອ້ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຫັນຊ້ຳ ໂອ້ຍ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຊ້ຳ.
ໂອ້.